อ้าวดูสิ ขาลงมายัง หันข้างแล้วเนาะ เดี๋ยวนั่ง
เอาขึ้นมายังไงนี่ ไม่เอาลงไปข้างล่างลงไปข้างล่าง
ให้เขานั่งลงให้เขานั่งลงจะล้ม
นั่งลงนั่งลงดีๆเอาไม่เอาไม่เอานั่งลงดี
นั่งดีๆนั่งตรงๆก่อนเดี๋ยวมันจะล้มลงมาห้อย
อาชี
เห็นไหม
โอ้มันไม่ลื่นมาก
เก็บก็ไม่ต้องถ่ายมันเอ้ยถ่ายไม่ได้หรอกต้องจ่ายตามเขา เก็บโทรศัพท์ก่อนได้ไหม
เขาจับลูกอยู่ดูลูกอยู่ E F E F E F
เขาก็นั่งตรงๆดีๆนะ แต่ที่อยากมาแล้วนอนลงมาเลย นอนลงมาเลย นอนลงมาเลย
หันหน้าไปลูก
หันหน้าไปนอนดีๆ
อือ
โอ้
ตาลิศระวังนะตาลิศ ทางนี้ลูกทางนี้
ไปยัง เป็นอย่างนี้เหยียดขาลูก ไปเลย
มาแล้วว้าว ว้าว
เอาอีกอ่ะเอาอีกเจออีก
หันข้างหน่อย นี่มาถ่ายรูปแล้ว มาถ่ายรูปแล้ว มาเร็วมาหาแม่เร็ว มาเร็ว โอ้ยเจงขอรูปข้างหลังหน่อยกับลูกเนี่ย
มา มา
<laughs>
กินน้ำเลย
กินน้ำเหรอ เออ
คือเอาเลยนะ1 2 3โอ้